วัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแบบนี้เลยนะครับ กล่องนะครับเขียนว่าหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ สโมสรนะครับไลออนสตรีนะครับโคราชนะครับปี2532นะครับ จะเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับแบบนี้ทรงหยดน้ำนะครับองค์เล็กๆนะครับพี่ๆองค์เล็กๆนะครับองค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ๆเห็นไหมครับองค์เล็กมากเลยนะครับหน้าตาหลวงพ่อคูณชัดเจนเลยนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับด้านหลังกันบ้างนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลวงพ่อคูณนะครับแล้วก็เขียนว่า32 32เนี่ยก็คือปีนะครับพี่ๆถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับเหรียญหยดน้ำแบบนี้นะครับผมนะครับยินดีรับเช่านะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับ จะประกอบด้วยกันนะครับพี่ๆมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ๆแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับส่งมาหาผมได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับแบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาหาผมได้นะครับพี่ๆวันนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับวันนี้ก็ได้มา2องค์นะครับพี่เขาแบ่งปันนะครับถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับก็ส่งมาหาได้นะครับ1สีโชคยินดีรับเช่านะครับพี่ๆวันนี้ก็สวัสดีพี่ๆเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ